Ignite Show Hatyai University Ignite Show Ignite Show Ignite Show.
สวัสดีครับผมอาจารย์กฤษฎา มงคลศรีนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องจิตอาสาครับ จิตอาสาเปลี่ยนน้ำตาให้เป็นรอยยิ้มได้อย่างไรนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าจิตอาสามันเปลี่ยนน้ำตาให้เป็นรอยยิ้มได้อย่างไรนะครับ ลองปิดตาดูครับ ปิดตาดูก่อนแล้วก็บอกกับตัวเองตั้งคำถามในใจครับว่า ถ้าวันหนึ่งคุณแก่นะครับ วันหนึ่งคุณแก่แล้ว ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ แล้วจะให้ลูกหลานดูแลคุณอย่างไรนะครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ นึกออกไหมครับ นึกไม่ออกเพราะว่าพวกเรายังวัยรุ่นอยู่ใช่ไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งครับ เด็กกลุ่มหนึ่งที่จะนำพาพวกเราไปดูว่าจิตอาสาเปลี่ยนน้ำตาให้เป็นรอยยิ้มได้อย่างไรนะครับ นักศึกษากลุ่มนี้นะครับ เป็นกลุ่มที่ชื่อว่านครามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ครับ เด็กกลุ่มนี้นะครับ ถ้าสมมุติเบื้องต้นทุกๆท่านมองเนี่ยนะครับ ทุกๆท่านมองจะมองเห็นว่าเป็นเด็กเกี่ยวกับอาสาพยาบาลแน่นอนเลย ช่วยเหลือการปฐมพยาบาลแน่นอน แต่อีกหนึ่งภารกิจของนครากลุ่มนี้นะครับ ก็คือ ช่วยเหลือคนที่ยากไร้กว่านะครับ คนชรานอนติดเตียง ผู้ด้อยโอกาสนะครับ ผู้ด้อยโอกาส เราไปดูนะครับว่าพวกเขาจะเปลี่ยนน้ำตาได้อย่างไร นะครับ นักศึกษากลุ่มนี้นะครับได้มีการพูดคุยและก็ มีการพูดคุยแล้วก็ ประชุมนะครับ ประชุมถึงการวางแผนงานต่างๆ เรื่องเกี่ยวกับลงพื้นที่ต่างๆนะครับ แล้วก็มีการที่จะบ่งบอกว่า พื้นที่นี้มีชุมชนที่ค่อนข้างที่จะลำบากเราก็จะลงไปนะครับ หลังจากนั้นมีการ survey ครับนักศึกษาลงไป survey นะครับ มีการ survey แล้วก็หลังจากนั้นก็มาประชุมอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะวางถึงปัญหาไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยที่ เคลื่อนไหวตัวเองไม่ได้ หรือแม้กระทั่งผู้ป่วยที่จะเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายนะครับ นักศึกษากลุ่มนี้ก็ รวบรวมความคิดต่างๆครับ แล้วหลังจากนั้นไปขายความฝันครับ ขายความฝันกับผู้ใดนะครับ กับคนใดก็คือ1นะครับ ผู้สนับสนุนก็คือโรงพยาบาลครับ สนับสนุนยาต่างๆนะครับ แล้วก็ห้างร้านบริษัทต่างๆ เขาก็ไปสนับสนุนตรงนี้มานะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น เมื่อได้งบประมาณและแหล่งเงินทุนและก็อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมลงพื้นที่แล้ว เราก็เตรียมพร้อมที่จะลงพื้นที่กันครับ ลงพื้นที่จริงนะครับ เราไปลงพื้นที่ที่ชุมชนชนบทนะครับ ที่ ค่อนข้างทุรกันดารนะครับ มีถนนดินแดงมากมายนะครับ แล้วก็ รูปเนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้ที่ลงพื้นที่จะไม่มีครับในลักษณะของ พื้นที่ถนนลาดยางนะครับขึ้นเขาลงห้วยครับแล้วก็เดินเป็นระยะเวลา 1-2 กิโลนะครับ นี่ครับ ความสุขของเด็กๆกลุ่มนี้นะครับได้มาแล้วจากการที่เราไปเยี่ยมผู้สูงอายุนะครับไปดูแลเขาไปให้กำลังใจเขาเล่าเรื่องหนึ่งครับให้ทุกๆท่านฟังนะครับมีอยู่บ้านหลังหนึ่งครับ ยายคนหนึ่งนอนอยู่บ้านคนเดียวครับอายุประมาณ80กว่าแล้วนะครับหลังจากนั้นเด็กกลุ่มนี้เดินขึ้นไปตามลำพังแล้วก็ไปหายายคนนี้แล้วก็ บอกว่ายายจ๋าหนูมาเยี่ยมโดยเอาของมาด้วยครับ ของจากบริจาคเนี่ยครับเอามาด้วยแล้วก็ ยายคนนั้นก็ ตะแคงแล้วก็มองเด็กครับด้วยสายตาที่คุณเป็นใครแล้วก็บอกกับเด็กว่า หนูจ๋ายายขอโทษที่ทำให้หนูลำบากต้องมาหายาย เนี่ยครับคือคำพูดที่เด็กทั้งหลายเก็บไว้อยู่ในใจครับว่าครั้งหน้าเราต้องมาช่วยเหลือแบบนี้อีก นะครับ เป็นไงครับวัดความดันดูแลคนป่วยผู้ป่วยพวกนี้นะครับไม่ต้องการ ของหรือเงินทองใดๆที่จะเอาไปให้เขาแต่สิ่งที่อย่างหนึ่งที่เขาต้องการคือกำลังใจครับ กำลังใจที่ลูกหลานไปให้เขา นี่นะครับเด็กเราไม่เคยรู้จักคนในพื้นที่นี้นะครับเด็กเราสามารถที่จะกอดได้หอมแก้มได้ครับ นี่ครับเปลี่ยนน้ำตาให้เป็นรอยยิ้ม ผลที่คิดว่าเราสำเร็จตรงนี้นะครับ ทุกท่านดูครับ จากน้ำตาจริงๆของคนชรา นะครับถ้าทุกท่านมีโอกาสที่ไปลงพื้นที่กับเราจริงๆท่านจะเห็น น้ำตาของคนชราเหล่านี้จริงๆนะครับแล้วเราเปลี่ยนให้เขาเป็นเสียงหัวเราะได้ยิ้มได้มีกำลังใจที่จะสู้ได้ นะครับ เด็กนักศึกษากลุ่มนี้ครับเราก็ได้ผลสำเร็จกับเด็กนักศึกษากลุ่มนี้เหมือนกันเพื่อสร้างให้เขามีจิตสาธารณะจิตอาสาที่สามารถช่วยเหลือคน ได้ในอนาคตนะครับ ทีมงานครับการสร้างทีมงานกลุ่มนี้ก็สร้างทีมงานได้อย่างเข้มแข็งนะครับสร้างทีมงานได้อย่างเข้มแข็งแล้วก็เขาสามารถที่จะเป็นทีมที่ลงไป พูดคุยกับชุมชนสารงานต่อกับชุมชนได้เป็นอย่างดีนะครับ ถึงจะบอกครับการทำความดีไม่ยากครับทำที่ไหนก็ได้ครับคิดดีทำดีครับจิตอาสาก็เหมือนกันครับถ้าสมมุติว่าเราคิดจะทำจิตอาสาไม่ต้องมีเงินทองเราก็ทำได้ครับประเทศไทยนะครับคนไทยทุกคนมีจิตสาธารณะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับน้ำท่วมครั้งหนึ่งมีอาสาสมัครเต็มไปหมดนะครับ อยากให้พวกเรานะครับถ้าสมมติมีอะไรเราอาสาสมัครได้เงินก็ได้ครับเราไม่มีกำลังส่งเงินส่งอะไรเพื่อให้เขาซื้อของที่จะช่วยเหลือสังคมต่อไปนะครับช่วยด้วยใจที่แท้จริงนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายอยากจะบอกทุกท่านนะครับว่า สิ่งที่เรากำลังทำตอนนี้กำลังเข้าสู่ปีที่ 5 แล้ว ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ครับ 12 13 14 มิถุนายน นะครับ เรากำลังไปลงพื้นที่นี้อีกครั้ง แล้วคาดว่าภาพกิจกรรมดีๆ จะได้เอามาเผยแพร่กับทุกๆท่านอีกครั้ง ขอบคุณครับ
Ignite Show Hatyai University Ignite Show Ignite Show Ignite Show.